Yo, what's up, dude? Now is Friday. กลับมาพบกับผมมิสเตอร์ Zymbols อีกครั้งนะครับ หลังจากวันศุกร์ที่แล้วเราก็ได้จัดอันดับ 10 เกมฟรีสยองขวัญกันไปแล้ว สัปดาห์นี้ก็ยังไม่พ้นเกมสยองขวัญ เรียกได้ว่าเล่นกันให้ประสาทแดกกันเลยทีเดียว ก็หลังจากที่จัดอันดับเกมฟรีกันไปแล้ว คราวนี้มาดูเกมเสียตังค์กันบ้างว่า ปี 2014 นี้มีเกมสยองขวัญเกมไหนบ้าง ที่เหล่า horror dude อย่างพวกเราคุ้มค่าที่จะควักกระเป๋าซื้อมาเสพความสยองกัน ซึ่งในวันนี้ก็จะมาแนะนำถึง 13 เกมจุใจกันเลยทีเดียว Outlast The Whistleblower ผมคิดว่าคงไม่มี horror dude ท่านใดไม่รู้จัก Outlast เกมที่ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นในปี 2013 ที่ผ่านมา ปีนี้ Red Barrel ผู้ผลิต Outlast ได้ประกาศเตรียมตัววางจำหน่าย The Whistleblower DLC ที่จะเปิดเผยเรื่องราวต่างๆ ที่ยังเป็นปริศนาในเนื้อเรื่องหลักของ Outlast สถานที่ใหม่ๆ และความลับต่างๆ จะถูกเปิดเผยใน The Whistleblower แฟนเกม Outlast ไม่ควรพลาด The Vanishing of Ethan Carter จากนวนิยายชื่อก้อง ถูกดัดแปลงให้เป็นเกมแนวสืบสวนสอบสวน การหายตัวไปของเด็กหนุ่มที่ชื่ออีธานคาร์เตอร์ ได้นำมาซึ่งความตื่นเต้น ไม่ว่าจะเป็นความสยองขวัญ ฉากไซไฟวิทยาศาสตร์ หรือเรื่องราวแฟนตาซี เรียกได้ว่าเป็นเกมใหม่ปี 2014 นี้ที่เหล่า horror dude จับตามอง Never Ending Nightmares เกมสยองขวัญที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการพัฒนาการฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้ป่วยสภาวะซึมเศร้า ผู้เล่นที่ตื่นขึ้นมาในคฤหาสน์อันมืดมิด จะต้องรวบรวมชิ้นส่วนความทรงจำปะติดปะต่อเรื่องราวจากความฝันเพื่อค้นหาความเป็นจริง concept art ภายในเกมนั้นจะเน้นไปที่โทนขาวและดำ จะใช้สีอื่นเท่าที่จำเป็นเท่านั้น แน่นอนว่าสีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือสีของเลือดนั่นเอง Fran Bow เกมแนวสยองขวัญอีกเกมหนึ่งที่เป็น 2D Side Scroll เช่นเดียวกับ Never Ending Nightmares หากแต่ว่าตรงกันข้ามทาง concept art Fran Bow นั้นจัดได้ว่าใส่สีเติมแสงได้จัดจ้าน แตกต่างจาก Never Ending Nightmare โดยสิ้นเชิง Fran Bow เด็กหญิงผู้มีสภาวะทางจิต ถูกโชคชะตาเล่นตลก เธอต้องสูญเสียพ่อและแม่ไป แถมยังถูกจับส่งโรงพยาบาลจิตเวช gameplay ที่น่าสนใจก็คือ ตัวเอกจะต้องหาทางหนีจากโรงพยาบาลบ้าด้วยการใช้ยาเสพติด เพื่อหลอนประสาทของตัวเอง แค่คิดก็มันแล้ว รู้สึกว่าช่วงนี้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลบ้าจะค่อนข้างขายดี The Asylum ก็เป็นเกมสยองขวัญที่จะออกภายในปี 2014 นี้ ที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลจิตเวช แถมบางส่วนของเกมก็ยังถูกดัดแปลงมาจากนิยายสยองขวัญต่างๆของบาร็อกและ HP Lovecraft นักเขียนนิยายสยองขวัญชื่อดังอีกด้วย The Asylum จึงเป็นเกมสยองขวัญอีกเกมหนึ่งที่ Horror Dude ไม่ควรพลาด Dread Out ได้รับความสนใจจากเหล่า Horror Dude เป็นอย่างมาก หลังจากที่ปล่อยตัว demo มาให้ทดลองเล่นเมื่อปลายปีที่แล้ว เกมผีสัญชาติอินโดนีเซียนี้ ได้ทำให้เหล่า Horror Dude ได้นึกถึง Fatal Frame เกมผีสุดสยองในเครื่องเกมคอนโซล เนื้อเรื่องของเกมได้กล่าวถึงตัวเอกของเรื่อง ลินดา และเพื่อนนักเรียนชาวอินโดนีเซียกลุ่มหนึ่ง ที่ไปเที่ยวด้วยกัน แต่ต้องมาพบกับเรื่องเหนือธรรมชาติในหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง หากใครที่ชื่นชอบเกม Fatal Frame แล้วก็ห้ามพลาดเกม Dread Out โดยเด็ดขาด เมื่อคุณต้องลืมตาตื่นขึ้นมาในห้องที่ว่างเปล่า พร้อมกับความทรงจำที่ว่างเปล่าไม่ต่างกัน มือถือคือแหล่งกำเนิดแสงเดียวที่คุณมี Daylight ได้สร้างสถานที่ที่กดดันและบีบคั้นผู้เล่นได้อย่างมาก สถานการณ์ต่างๆ ก็ได้สร้างและทดลองจากกลุ่มตัวอย่างถึง100 คน เพื่อให้ได้ฉากสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุด แล้วคุณจะรักมือถือของคุณมากกว่าที่เคย Among the Sleep เกมสยองขวัญสุดสร้างสรรค์สัญชาตินอร์เวย์นี้ จะทำให้ผู้เล่นได้สัมผัสมุมมองต่างๆ ทั้งความฝันและโลกความเป็นจริง ผ่านเด็กน้อยวัย2 ขวบ ซึ่งตัวเกมก็ไม่น่าจะมีจุดมุ่งหมายให้ผู้เล่นคลานเข้าไปในห้องนอนของพ่อและแม่ หลังจากที่พวกเขาได้ดื่มไวน์กันพอกำกึ่มหรอกนะครับ The Evil Within ชื่อนี้เปรียบได้ดั่งถ้วยแกงแห่งความแค้นที่หอมกลุ่น ชวนลิ้มลองที่ถูกปรุงแต่งด้วยฝีมือสุดยอดพ่อครัวแห่งเกมสยองขวัญ ชินจิ มิคามิ ผู้กำกับซีรีส์เกมดังอย่าง Resident Evil 4 ถึงแม้เกมที่ผ่านมาเขาจะเปลี่ยนแนวไปกำกับเกมไซไฟอย่าง Vanquish แต่ก็ยังทำออกมาได้ดี ตอนนี้เขาเหมือนได้กลับบ้านมาทำงานที่คุ้นเคย ด้วยชื่อชั้นอย่างชินจิ มิคามิทำให้ทั้งนิตยสารและเว็บไซต์เกมดังๆ ต่างจับตามอง The Evil Within แถมเกม trailer ก็ยังทำออกมาได้อย่างสุดยอดอีกด้วย Horror Dude อย่างพวกเราก็คงทำได้แค่รอเล่นด้วยตัวเองแล้วว่า The Evil Within จะสุดยอดสมกับที่หลายๆเซียนได้เลยคอมเมนต์มาหรือเปล่า ในปี 1980 ดูเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้สถานีอวกาศบนดวงจันทร์ได้ถูกทิ้งร้าง ภารกิจของเราก็เบสิกมาก ก็คือเอาตัวรอดให้ได้นานที่สุด เพื่อค้นหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ พวกเขาทั้งหมดหายไปไหน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าในเกม Routine ก็คือ ไม่มีหลอดเลือด ไม่มี continue หากคุณตายบนสถานีอวกาศ คุณจะต้องเริ่มใหม่กับตัวละครตัวใหม่ เพื่อสืบหาความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน Routine ข่าวร้าย คุณประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก ข่าวดี คุณรอดมาได้ และได้พบกับบ้านใหม่ เกาะไอเดลิกส์ ข่าวร้าย เกาะนั่นเป็นที่อยู่ของมนุษย์กินคนที่โหดร้าย ข่าวดี โอ้ขอโทษที ไม่มีข่าวดีอีกแล้ว ยกเว้นแต่ป่าที่ดูสดใสอะนะ คุณจะมีอิสระเป็นอย่างมากในการสำรวจเกาะ ถางป่า ตัดไม้ craft item สร้างบ้าน ก็อารมณ์เดียวกับ Minecraft นั่นแหละ แต่แน่นอนว่าภัยคุกคามของคุณจะไม่ใช่ซอมบี้และ creeper อีกต่อไป มนุษย์กินคนที่ว่องไว แถมไม่ค่อยจะมาทีละตัว ก็สามารถเรียกความตื่นเต้นจากผู้เล่นได้อย่างมากเลยทีเดียว The Forest จึงเป็นอีกหนึ่ง Horror Game ที่น่าจะได้รับความสนใจจากเหล่าผู้เสพความตาย Zombie Apocalypse Survivor Open World แล้วรวมด้วย Free Running ทำให้ Dying Light เป็นเกมที่น่าสนใจมาก ความอิสระใน Movement ของตัวละครทำออกมาได้ดีมาก หากคุณยังจดจำ Mirror's Edge ได้แล้วก็ การกระโดดข้าม ปีนกำแพง ปีนขึ้นหลังคา ลูดลงเสา ไต่ไปตามระเบียง จะทำให้คุณตื่นเต้นและสนุกไปกับโลกที่มีแต่ซอมบี้ และสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มขึ้น ก็คือเมื่อพระอาทิตย์ตกดินเหล่าซอมบี้จะว่องไวและแข็งแรงกว่าเดิมเป็นอย่างมาก อยู่ให้รอดจนกว่าจะได้เห็นดวงอาทิตย์ครั้งต่อไปก็แล้วกัน ในอวกาศไม่มีใครได้ยินเสียงคุณกรีดร้อง ในอวกาศไม่มีใครได้กลิ่นคาวเลือดของคุณ จากผลงานหนังไซไฟสยองขวัญ masterpiece ของ Ridley Scott Alien Isolation จะให้เรารับบทเป็นอแมนดา ริปลีย์ลูกสาวของเอเลน ริปลีย์ตัวเอกในภาพยนตร์ ก็ไม่รู้ด้วยเพราะกระแสโปรโมทหรือชื่อชั้นของหนัง ก็ทำให้ Alien Isolation ที่เหมือนยก Amnesia หรือ Outlast ไปไว้บนอวกาศ ได้ขึ้นแท่นเกมสยองขวัญที่น่าสนใจเป็นอันดับหนึ่ง ในนิตยสารและเว็บไซต์เกมดังๆ มากมาย ก็ได้ข่าวแว่วๆว่าไม่เกินซัมเมอร์นี้ พวกเราก็จะได้ลิ้มรสความสยองแห่งห้วงอวกาศนี้แน่นอน ครับก็จบไปแล้วกับ 13 Horror Game ที่น่าสนใจปี 2014 นี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกซื้อเกมของเพื่อนๆ Horror Dude แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันประสบการณ์ความสยองกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Horror Game Casting หรือเพจ Mr. Symbol สุดท้ายกับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ See you soon dude. Bye bye.